สวัสดีครับ วันนี้พาไปดูของใหม่ สาม กิจกรรมในคลิปเดียวนะฮะ กิจกรรมแรกคือร้านค้าความมืด ผมสุ่มได้ส่วนลด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องเข้าไปซื้อของอย่างอื่นเพื่อที่จะซื้อของรางวัลใหญ่ ซึ่งก็เป็นชุดชายกับชุดหญิงที่ออกมาต้อนรับวันคริสต์มาสนะฮะ ผมซื้อแค่ชุดชายอย่างเดียวโดนไป หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เพชร หรือประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับ กิจกรรมที่สองเป็นตู้สุ่ม แปด ทีการันตีกินเกลือ รอบนี้มีของใหญ่เป็นสกายวิงคริสต์มาส ขี่แล้วรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นซานตาคลอสเลยนะครับ ส่วนของรางวัลรองเป็นท่าทางที่จะโชว์ตอนเราเข้าหน้าล็อบบี้คนอื่น และก็โชว์ตอนที่คนอื่นมาส่องโปรไฟล์เรา ก็จะเป็นการขี่สกายวิงล่อนแล้วก็กระโดดลงมาโชว์ตัวแบบนี้ ก็ออกแนวลกๆนิดนึง ซึ่งก็ต้องล้างตู้เหมือนเดิมครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เพชร หรือ ห้าร้อย บาทนั่นเอง กิจกรรมที่สามเป็นเติมเงินรับเคียว สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร หรือ ร้อยกว่าบาท ก็จะได้เคียวคริสต์มาสสีแดงแบบนี้มานะ สามารถถือโชว์หน้าล็อบบี้ได้ด้วย ช่วงนี้อะไรๆก็จะเกี่ยวกับคริสต์มาสหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าสุขสันต์วันคริสต์มาส ขอให้รับชมคลิปอย่างมีความสุขกันละกันนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาครับ ลุยกันต่อนะฮะ กับกิจกรรมช่วงวันคริสต์มาสนะครับอ่า แต่ว่าเรียกสั้นๆว่าวันคริสต์มาส นี่โชว์ของใหม่ชิ้นแรกก่อนเลย เป็นสกายวิง ลายเขาเรียกว่าลายอะไรอะ ล้อเลื่อนซานต้าใช่ไหม ปกติจะเป็นไอกวางเรนเดียร์มาลากเลื่อน แต่อันนี้เป็นหุ่นยนต์สองตัวอะไรก็ไม่รู้อะ มาลากไอเครื่องยนต์ แล้วก็มีเขากวาง มีกล่องของขวัญอยู่ข้างหลังด้วยนะฮะ ฟังดีๆมีเสียงกระดิ่งด้วยนะ อ่า กุรุงกริงกุรุงกิง Jingle bell jingle bell jingle all the way วันนี้เราไม่ได้เอาของขวัญไปแจกนะครับ เดี๋ยวจะลงไปเนี่ยเก็บปืนแล้วเอากระสุนไปไล่แจก <laughs> เป็นซานต้าสาย dark นะ วันนี้ไปเลยลูกพ่อ ลงแบบว่านิ่มๆนะ ยังไงครับ ถึงพื้น ปุ๊บ เอ้า แล้วไอ้ที่ขี่มาหายไปไหนอะ พอกระโดดลงปุ๊บ ไอ้ลากเลื่อนที่ขี่มาคือหายไปเลย โอ้ไม่เนียนเลยนะ น่าจะแบบวิ่งค่อยๆวูบมาแบบกลายเป็นแคปซูลอะไรอย่างนี้จะเนียนกว่านะ แต่อันนี้คือแบบหายไปเลย หายไปไหนก็ไม่รู้ หรือว่าอยู่บนหลังคาบ้านหรือเปล่าเมื่อกี้ เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนยิง น่าจะบนปล่องหรือเปล่า ผู้โชคดีคนแรกของเรา นั่นไงจริงด้วย กำลังซัดกันอยู่เลยหน้าเต็นท์ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นหน้าเต็นท์ เดี๋ยวซานต้าจะเข้าไป เซฮายซะหน่อย เฮ้ย what's up สุขสันต์วันคริสต์มาส ขอประเดิมเป็นคิวแรกหน่อย นี่นะดึงหัวโดนตัว อ่า โอ้มีสวนด้วย ไปนี่ว่านึกว่าจะยืนให้ยิงฟรี จังหวะนี้มันต้องชาร์จ เอ้า นอนทำไม เขากดนอนทำไม นอนอย่างนี้ ยิงฟรี อีสปอร์ต เลย หรือว่าเขารู้ว่าเราเป็นซานต้าไง อาจจะอยากได้ลูกกระสุน จัดให้หนึ่งแม็ก แล้วเพื่อนมาย่ออะไรกันครับเนี่ย เต็มไปหมดเลย ไม่มีของขวัญจะให้นะ รอแป๊บ ข้างล่าง มีคนยิงกัน เราต้องรีบวิ่งไปช่วย ยิงมันเลยนะเบอร์สี่ แตกไหมน่ะ เห็นวิ่งเข้าบ้านไปได้คนหนึ่ง ไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่า ซานต้าขอทำหน้าที่ก่อน หน้าที่ในการแจกกระสุนต้อนรับเทศกาล ปะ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  หน้าขมำ ปวีนา หน้าขมำคาวงกบเลยนะปวีนา เป็นไงล่ะ จุใจไหมเฮ้ย มาอีกหนึ่ง ไอ้นี่น่าจะเพื่อนกัน อาจจะอยากได้ของขวัญ มานี่ ซานต้าจัดให้ เฮ้ย วิ่งหนีไปไหน ป๊อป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  หัวทิ่มเลยวลาพรสิริ เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามมีถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นใครที่แวะเข้ามารับชมบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆนะฮะ เจอซานต้าถือปืนแบบนี้ เป็นผมก็วิ่งนะ อยู่ทำไมเฮ้ย ใครหลอยอะไรมาจากข้างบน วี เอส เอส ซะด้วย ยังไม่เห็นตัวนะ แต่ยิงมาจากข้างบนนู่น อุ้ยนู่น เจอแล้ว ทางขวา ดวลกันหน่อยเปล่า ลอบสังหารซานต้าเหรอ ลอบสังหารเหรอ หัวแตกไปดี นี่แน่ ราชายิงหัว เดี๋ยวเจอราชาอัดตัว อ่ะ เอาไปเพื่อน ฉันต้องการกล่องยา นอกจากแจกกระสุนแล้ว เราต้องแจกยาคนในทีมด้วยนะ เมื่อกี้ฟาร์มมาซะหมดเลย เพื่อนน่าจะไม่มียาใช้ sorry ซออู้ ซอด้วง ซอสีให้ไฟฟัง เอ้ย ไม่ใช่ นั่นมันสีซอให้ไฟฟัง และนี่ก็คือเคียวใหม่ คมพญาเยียว เคียวพญายม อ่า เป็นเคียวสีแดงขาวและก็มีเอฟเฟกต์เกล็ดหิมะโปรยอยู่ด้วยนะครับ ก็เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสดีนะ มันเข้ากับชุดเซตนี้ด้วยแหละ โทนสีนี่คือใช่เลยนะเนี่ย อ่า แล้วเพื่อนมาย่ออะไรครับเนี่ย ทีมนี้สามัคคีกันมากนะ มีมานั่งเฝ้าด้วย เหมือนจะรู้ว่ารีวิวชุดอยู่ มีการมานั่งรอ เดี๋ยวต้อง ตบรางวัลเพื่อนซะหน่อย ปักธงโซไปหนึ่งที อ่า อ่ะ เดี๋ยวแถมแบงก์กงเต็กให้ด้วยนะ เป็นอั่งเปาช่วงวันคริสต์มาส เอาไปคนละเป๋า อ่า ให้กันสดๆเลย ปกติจะต้องเผาไปให้ เฮ้ย เดี๋ยว นี่แน่ หัวแตกไปดี ยิงอะไรไม่รู้เรื่อง คนกำลังรีวิวชุด เออ ผมลืมเอากระเป๋าที่สุ่มได้จากตู้ แปดที มาใส่นะฮะ อันนี้ใส่ไอ้กระเป๋า มันนี่ไฮติดเอาไว้ตั้งนานแล้ว แต่ว่ามันก็เข้ากับชุดนี้อยู่นะ ขาวๆแดงๆ กลมกลืนกันอยู่ เดี๋ยวขึ้นมาทักทายตัวนี้ก่อน เมื่อกี้เล่นอะไรหึ ยิงอะไรไม่รู้เรื่อง เหมือนเพิ่งเกิดมาด้วยนะ ของยังไม่ฟู อาจจะเพิ่งโดนชุบมา ชุบมาเสร็จนี่เปิดเลย อ่า กลัวไม่ได้คิว ก็ช่วงนี้วันคริสต์มาสได้ไปเที่ยวที่ไหนกันหรือเปล่าครับ ปกติตามสถานที่ต่างๆ เขาก็จะมีประดับต้นคริสต์มาสติดไฟ มีตุ๊กตาหิมะอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าช่วงนี้โควิดก็อาจจะเงียบเหงาหน่อยนะครับ และ ผู้ใด ยิงอะไรจังเลยฮะ อุ๊ย เกราะปิว เกราะยิ่งแหว่งๆอยู่ โถ่เอ้ย เล่นอะไร เล่นอะไร อุ้ย เพื่อน sorry จะตั้ง ice wall ช่วยเพื่อน อยู่นอก ice wall ซะงั้น เล่นอะไร เล่นอะไร ล้มหนึ่ง อดทนไว้ เอ้า ไม่ทัน ยิงเพื่อนผมเหรอ ดันมาสองทางอีก ล้มอีกตัวหนึ่ง ขวาล้มสอง ไม่เป็นไรเพื่อน มันชุบได้ อยู่ใกล้ ที่ชุบพอดี ไปชุบเพื่อนก่อนได้ไหมวัยรุ่น ชุบตรง ตรงแท่นเนี้ย เนี่ย เนี่ยวงเนี้ยเพื่อน ไปชุบก่อน เดี๋ยวขอมาเคลียร์ตี้นี้ เคลียร์ไม่ลงคงต้องเลีย มันล้มอยู่หลัง ice wall รีบมาซ้ำก่อนที่เพื่อนเขาจะมาซ้อน จ้าเอ๋ เอ้า กำลังจะง้างเคียวฟัน ทนพิษบาดแผลไม่ไหว ตายก่อนซะงั้น เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นแคมป์โรงเรียน เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เห็นจุดแดงๆแถวนี้ นี้เปล่า ตัวนี้เปล่าเพื่อน เอ้า ไม่ใช่นี่ว่า โดนตัวไหนอะ อยู่หลังไอวอลเนี่ยตัวหนึ่ง เบอร์สอง ตายในหน้าที่กำลังชุบเพื่อนอยู่ ชุบสำเร็จแต่ว่าตัวเองไม่รอด สแกนแป๊บ น่าจะทิศนี้นะ มีวางกับระเบิดด้วย หลังไอ้วอนี่เปล่า นี่ไง โดดมาเป็นลิงเลย แม่แต่ว่าปืนผมมันกระสุนไม่พอนะ จะเจาะก็น่าจะนาน ผมว่า ถอยดีกว่า เอา เบอร์สี่โดนอะไรอีกอ่ะ เฮ้ยมีคนลง ตายแบบปริศนากลางวันแสกๆวิมีกระสุน เอส เอ็ม จี ด้วย เอามานี่เลยเดี๋ยวเล่นเอง เมื่อกี้มีคนลงตรงนี้ด้วยนะ ระวังนะเบอร์สามเขาอาจจะอยู่แถวแถวนายนั่นแหละ องค์ชาย องค์ชายจะโดนกระสุนไหมครับ จังหวะนี้ ในเมืองก็มีแฮะ ซ้ายมาขวามี มีทั้งหน้ามีทั้งหลัง เฮ้ย นี่แน่ แปะหัวไปดี ลงคนเดียวใช่ไหมเรา ชื่ออะไรอ่านไม่ออก ตั้งชื่อภาษาอะไรก็ไม่รู้อ่านยากมาก เอาละได้เวลาออกเดินทางตามข้าพเจ้ามา เดี๋ยวไปชุบเพื่อนที่โพชินกกัน จริงๆช่วงคริสต์มาสปลายปีแบบเนี้ย แผนที่ใน freefire มันน่าจะเปลี่ยนเป็นหิมะตกนะ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะมันเป็นหิมะตกในช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่าปีหลังๆมาเนี้ยเหมือน จี เอ็ม เขาไม่ปรับเลย และใครเขาวิ่ง ผ่านหน้าผ่านตาซานต้าไปแบบนี้ครับเนี่ย ไม่เกรงใจเลย เดี๋ยวต้องเอาเคียวไปแจกซะหน่อย จอดก่อน จอดน้อย แหมมีโคโน่ด้วย โคโน่มันกันกระสุนได้ แต่มันกันเคียวไม่ได้หรอก จังหวะนี้ เดี๋ยวจะโชว์วิชา โอ้ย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  เคียวพญายม เคียวพญายม <laughs> เป็นไง จุใจไหม ชื่ออะไรอีกแล้วเนี่ย อ่านไม่ออก อ่านชื่อไม่ออกจริงขออภัย วันนี้ซานต้าก็แจกทั้งกระสุนแจกทั้งเคียวไปเป็นที่เรียบร้อย อยากได้อะไรบอกได้ เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อน ไอหลิวแซดกับอัดตัว อ่า ซานต้ามีเหรียญเยอะ ห้าพันกว่าเหรียญ เหรียญเก็บมาทั่วแมป แต่ว่าชุบทีก็ สี่ร้อยแล้วนะ ก็ชุบได้สิบคนนะวันเนี้ย คิดซะว่าชุบเพื่อนให้ลงมาช่วยยิงบ้างนะ เพราะว่าเราก็ล่อไป สิบเอ็ด คิวแล้ว นี่มาเก็บ airdrop กล่องนี้เพื่อน ตรงนี้ด้วยเพื่อน นี่เกาะสาม มาร์คซักเคอร์เบิร์กเอาไว้เพื่อนจะได้มองเห็นของดีตรงนี้ ของโคตรดีเกาะสาม เอาล่ะเพื่อนๆ ทีนี้ก็ตามข้าพเจ้ามา
ตามมา
ข้าพเจ้าจะพาไปยิงศัตรูส่งท้าย เหลืออีกห้าคน อ่า
อยู่รวมกันไว้
อยู่รวมกันไว้ เดี๋ยวซานต้าจะพาไปตบคน เฮ้ย เจอแล้วข้างบนเขา จังวันนี้สับ โอ้ย มีไอวอลซะด้วย กลางทุ่งเลยนะ ยิงไม่ยุ่งมุ่งแต่ไอวอล ตรงนู้นเพื่อน mark เรียบร้อยเห็นเปล่า สับยิง โอ้โห ไอวอลทุกคนเลย เฮ้ย เสร็จแน่คนนี้ อยู่กลางทุ่งแบบนี้ ชิมกระสุนซานต้าซะเถอะ ซานต้าบาบารี่อ่ะ นี่แน่ นี่แน่อุ้ยเจ็บจัด เจ็บแท้ ปืนอะไรเนี่ย เอดับปะ ยิงทีหายไปครึ่ง ระวังด้วยนะเพื่อน ออกไปแบบนั้น นี่แน่ วงกินนะน่ะ เข้าลำบากแล้ว เอา นี่แน่ ล้มหนึ่ง นี่แน่ แปะหัว แปะหัวดอกกับสี่สาม แต่ว่ามี damage ติดพิษไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถอยไปชุบเพื่อนก่อน ไอหลิวแซด วันนี้ซานต้าเหรียญเยอะ เราจะต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์ เฮ้ย ใครมันมาดักยิง ระหว่างจะไปชุบเพื่อน ไม่รู้เรื่อง นี่แน่ นี่แน่ เอา วิ่งหนีไปได้ เรียบร้อย ล้มอีกหนึ่ง ตายพร้อมกันเลยจะได้ชุบทีเดียว ชุบคนนี้ขึ้นมาก่อน เอาอีกคน อ้าว ยังไม่ตายนี่ โธ่ เบอร์สี่ เออ ล้มเลอะๆ เดี๋ยวจะได้ชุบให้ ตายไปเลยเพื่อน เออ ชุบอีกทีนึง เรียบร้อย ลงมาคุยกันก่อน เป็นคนดีจริงๆวันนี้ นั่งเฝ้าตู้เลยไม่ต้องเล่นแล้ว ยิงกันไปเลยเพื่อน เดี๋ยวถ้าล้มเนี่ย ชุบทันทีเลย อ่า แถวบ้านเรียกออโต้ชุบ เหลือคนเดียว สู้มัน อ่า ล้มอีกหนึ่ง ไอหลิวแซด ล้มแบบนี้ต้องรีบวิ่งไปที่ตู้ เอ้า อยู่นี่นี่หว่า <laughs> อยู่ใกล้ ชุบมือก็ได้ อ่า มียาเปล่า มานี่ เอายาไปสองกล่อง อ่า ล้มอีกรอบ อัดตัว ตายไปเลย เออ จะได้ชุบทีเดียว
ขอโทษ
ซานต้าเปิดตู้รอเลย จังหวะนี้ ไม่ต้องขอโทษ เหรียญเยอะ อ่า เอ้า ชนะแล้วเหรอ กำลังจะชุบเลย <laughs> ชุบจนชนะวันนี้เป็นไง ไม่ต้องยิง ชุบเพื่อนขึ้นไปยิงอย่างเดียวนะ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเหรียญเยอะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับของใหม่ สาม กิจกรรม มีชุดตัวผู้ชาย มีเคียวคริสต์มาส มี skin สกายวิง แล้วก็ท่าทางเอาไว้ประดับหน้าโปรไฟล์นะครับ สาม กิจกรรมนี้ตีไปกลมๆก็ หนึ่งพัน บาทนะฮะ อุ้ยเพื่อนกดไลค์ให้ด้วยแบบนี้ไม่ต้องกดกลับ เอาไปคนละจึก <laughs>